สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้มาเอาหยาหยาอีหยังหยาอยู่ในสวนฮานานี่เขาเอื้นบ้านหนูเอื้นหยาแขวหมู แต่ภาษาไทยเขาเอื้นหยาอีหยัง ภาษาไทยบรูนะ นี่เอา เบิ้งห่างมัน ภาษาโยภาษาพุทธไทยเอื้นหยาแขวหมูเนาะ
นะที่นาแค่หมู
แต่ว่าภาษากลางเขาเอื้นหยาอีหยังค่ะเพิ่นสิเอาหัวมันไปต้มเป็นยานะ ไปสกัดเป็นยา นี่มา อยู่ลอกบุ้งฮะนะโหกหก มาดึงออกแล้วเธอนึงพอดีเลยบุญหลายแล้วนี่ให้เพิ่นมาเอายาว่าฉันยาหยาเขียวหมู เพิ่นสิเอาไปสกัดเป็นยาเนาะอุ้ย จังมามือตามายืนอยู่คุ้มหมดแดง เดี๋ยวเฮาก็สิมาขุดกันเนอะ ปาดขุดนานี่แหละ ขุดเอาหัวมัน เอาคือเฮงละอันนี้ มันโดนเสียมคอยซับแล้วบ่ เอาเอามาหนึ่ง เอาโหโหโหยาเพกเด้เขามีเอาบ่หรือเอาแต่ยาให้หมูบ่
เป็นงานนี่นะ อยู่ในบ้านมันเป็นอึดมันไม่ค่อยมี
แม่นบ่ มาเอาอีเด้อ
มาเอาปัญญาเพิ่นสั่ง
เนาะ
ถ้าเพิ่นสั่งก็ได้มาเอาเพิ่นคนบ้าง เฮ็ดแล้วไปเอาบ่ได้แต่เฮ็ดแล้วจะหาใครเด้เนี่ยแค่หมูบ่
โอ้ ย
โอ้คนเดียวหาว่าจังก็สแมนปีกายนี่บ่หามาเพิ่น เป็นยี่โผงหมดเลยมันโอ้ยเขาทั้งยาคือตายหมดแล้วมัน บุ้งบุ้งบุ้งเด้บุ้งขอโทษบุ้งอัน
ที่แรกเขาก็ว่าหายลุงไหวแล้วพอมาเห็นของเจ้าของว่าเอาหายฮะผู้ หลายพี่ลึก เขาถ่ายหายถ่ายหน้าพวกวะ พอแบบบ่
ไอ้ทางที่อันป่าไม้เขาบ่วนเนาะ
เขาจูบอยู่แล้วเขามีได้บุญวายน้ำเฮาก็โดน คันไม่ได้คนแจ้งนะ
อยู่ใส่อันนี้อยู่อันตะงอยเขานี่บ่
อืมที่ป่าไม้อันนี้เขานะ เขาก็มาตรวจดู
ของคอยนะ ของปู่คอยนะสี่สิบ สี่สิบห้าไร่บ่เขายึด
บ่
แต่ว่าเขาก็ให้เห็ด
เออเป็นไปได้ เขาก็เอตามนั่นเขานะอืม
ทำไปเรื่อยๆค่ะอืมเห็ดตามอันนั้น
ตามโครงการเขาให้เขาออกมาค่ะ
แต่มันอันนั้นก็จะ
เออ
ตกส่วนลูกส่วนหลานละเรา
อืม
ให้ออกหมดสิ่งทาง แต่เขาปลูกมันใส่หกหกกระยาหกมันก็มีมันอยู่แต่เขาเจ้าก็ปลูกไม้
อืม
ไม้เขาเจ้าก็ตายเลยเฮาก็ปลูกเดือนสิบเอ็ดยังตาย
อืม โอ้ลมเย็นนี่ลมมาเนี่ยเธอ
เป็นโมงอยู่เนาะ เขามองจะหัวโต๊ะจุ
เหี่ยวหมูไม่เหี่ยวหมูก็เอาแล้วเนาะ เอามาเลยเอา เมื่อนั้นนะมาอยู่เลยพี่เมื่อเฮินบ่ายสามเกือบเป็นลม
เมื่อแล้วพอเดียวที่ข้าวอยู่วัดตอนนี้เป็นมือ ข้าวแล้วพอเดียวเมื่อบัด เมื่อแล้วก็ลงมาอันตะ มาตีอันใบยานะอีก
ใบหยาก็คันเยอะเอาก็ลงไป เอา
เอาคนเราจะมาขอดิ
เพิ่นบอก นั้น
ขอน้ำคนอีกไม่ได้ ไม่เจอ
ของเราผสมกันบ่กับของอันไทยสไทยกาฬสินธุ์บ่เอามาให้
นั่น
ไทยใส่
มันเป็นอันยาอันนั้นของเขาเนาะ
เขามายังบ่ฮอดอยู่ดอก
เขาเขาพัดยาใบน้อยเนาะ
อืม
พัดยาใบใหญ่
มันบ่อยากเมาได้ใบน้อย
หื
บ่อยากเมาได้ใบน้อยอืมคือได้เป็น
มันจืดเนาะ
มันถึงแบบนี้
ทุนขายโลละสี่ร้อย
อืม
อย่าเพิ่นเซิง
เราก็ย้อนเราก็เจ็บอยู่ดีเนาะไอ้ท่านเขา แบบเนี้ยคักๆเราบ่เอาให้
เพิ่ม
เราที่ปู่ เราย้อนอาจารย์สมบัติเออเราก็จบอยู่เด้
ตุ๊เราไม่ได้เอาเด้อ
อืม
<laughs> นี่หัวมัน ก็สิไปไล่ไปล้างเอาหัวมันแบบนี้เนาะนี่ อาเป็นมะพร้อมบ่เคยไม่เคย
เป็นเป็นดอก
ไม่เคยขุดจ้าเถอะ
อืมอันมันเป็นดอกมันเลยคนบอกหัวมันตรง
เอออันนี้นะ
อืม
เออ อยู่น้ำผะนี่ก็เนาะ เป็นหมอยาแล้วเด้อ เดี๋ยวสิไปสกัดยาแล้วเด้อแม่เด้อ อยู่อุกลุกมันก็คักอยู่ได้ พุ่นนะพู เดือนนี้ก็ได้นี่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  หนาดิ เบิ่งเอาเดี๋ยวได้กินมาอื้ออีมาเออเดี๋ยวมันออกยอดเอียนี่เดี๋ยวมันแตะออก ก็มาเห็นหายก็หดดีนมันหกกะละ
เบิดระบบออกแล้วค่ะ โอ้ยผมแห้งแล้วว่าห้าสิบบาทกว่าบาทนี่
อืม
มื้อนั้นแหละ
เอ็ด
ให้ปู่ท่าละบาปละเบ้อว่าบาท เลยใครอยู่เพิ่นยังเห็นเดียวนะ พอหมดว่าอยู่แล้วมันมียางเบิ่งบ่แล้วเราอยู่ทั้งเทิงหั่นล่ะเพิ่นว่าเราอยู่ทั้งเทิงหั่น
แล้วถามประจูประจูว่าเพิ่นก็อยู่ทั้งเทิงหั่นแหละแพ้ว่าฉันตัดหญ้าอยู่
อืม
วางลง
เสียงแอนแอนก็พอที่สิย่างไปเบิ่งแล้ว
ที่รถรถเขย่า
อ้าวหัวมันตูมงามแต่โอ้ทำไมที่เพิ่นเว้าเนาะ อันมันออกดอกมันถึงสูงเนาะ ขวดอัน เสียงอึอ่างเลย เพิ่นก็ คำมัน สั่งใช้เงินเพิ่น สั่งหยังก็ได้หมดคู่อันเพิ่นเนาะ ตู่ก็ได้ เวทก็ได้เอาเงินเอาคำได้เอาโถเอ้ยบ่ซุมอื่นซื้อเขาเอานะ
อืม อืม
หิมันมีครู
ทำด้วยใจ
ไม่ถึงเลยไหม เดี๋ยวมันจะปิดอย่างนี้ดิ
เอาไปแล้วบ่นั่น
ไว้แล้ว
น้ำขับได้อันนี้สิ
โอ้ไม่ได้คันสูตร
นี่แหละคุกเข่านี่แหละ
ขานเอา
เบิกอีละจุดให้ เอาแล้วเลย
เอามาละผู้นั้นเด้อมาอัน ตัดหัวมันเด้อ
บ่ยากดอก มาตัดเฮือนใหญ่ก็ได้ ตัดเฮือนใหญ่โสปุปะปุปะหลายคน
หมอนี่เนาะเหรอ
บ่ยากได้อือ
อายุมันสามัคคีเนี่ยคันบ้านมีสามัคคีเชื่อเอ้ยทางผู้เอ็นและกาย เบิกเลยหน่อย
ก็เห็ดในเฮือนไม่เท่านะ คนหลาย
เนาะ
ลูกไม่เท่านั่นแหละทั้งหมด ยาเลี้ยงก็ติดกวดก็คือพ่อยเอาขึ้นมาติด
เออเออ มีคนหนามบ่เลย
ฮะ
อย่าเหลือง
น้ำเพื่อน้อย
จัก
อย่าลืมเขาให้ปลิงแล้วมือ เอาบริขอนะเพิ่นมาซะ
ต้องเอาเสียมจกตะเคนน่ะมางัดเล่งบาดเล่งบาด เอาผักกาดมาบ้านน้อยแบบนี้เฮา กาดมานาก็กินผักกาดเลย ขณะเบมันเดี๋ยวเขายังเอามาสุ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 เสร็จนี่แต่การ รถไถแมคโครมาดูดแล้วนี่ นี่ เอามาเลือกเอา
ย่างหาใส่หมดหลายกู
โอ้ย มันจะเหลือปีนี้ปีนี้แล้วสวรรค์ <coughs> จูปีมานะโอ้ย
เฮ็ดหัดค่ะ
มาเพจเฮาก็คักใช่นะว่าเป็นกระจุกกระจุกกระจุกนะ วันละมาเอ็ดวันละมาเอ็ดโหเขามันอยู่ได้ยามมันลมมันฝนมานะ
น้ำบ่ละบ่ บัดขึ้นมา
ละกับพีมันมันคูมันลงปู้มัด
อืม
นู่นนี่นะ ค่อยถึงปูข้างบนไง
อืม อืมมีคนอัน
ฮะ
อันยัง ที่จะเดือนอยากขี้เดือนชิ
อู้
อืม
เราเขาเห็นขักแล้วเป็นขักแล้ว
โอ๊ย พูดมันยังดิ
ฮะ
จักมันยังปักเถอะดอก ตื่นคุณว่าหันนี่ตอดมือเพิ่นไปดอก
อันนี้น้องมีนหรือน้องไม้ ชื่ออะไร
มี
มี มีนบอก เอาเอ้ยซื้อวันนี้เลย
เมย
บอก น้องมีนหรือน้องไม้ก็ใช่ มาถึงจักอัน
เมื่อกี้ไปใส่เลย
โอ้ย
คัดแข้งคัดขาแล้วบัดนี้
มันไปขี้อยู่วัดกู อืม
เหี่ยวหมู
เมื่อเพิ่นไปกาฬสินธุ์เพิ่นก็แพร่พักอยู่มื้อน่ะ พอดีไปหาพักอัน นอกขาได้นอกขาว่าสิไปเอาผักบงกับเขาไทยจ้อยโอ้สิได้เด้อผักบง
ผักบงเลยเลย
ปลูกผัก บงแบบใดก็เอาหมด ปลูกผักมานะ
แม่ เนาะ ก็ยังว่าว่ามีผักมาหว่านแล้วมาหานากะเอาผักมากินเฮาก็
อุตส่าห์โอ้ยอย่างหาบ่ได้โทรถามลุงกันได้วะไปผัดมืดผ้ากำพูน ไทยบ่แห้งละวานนี่เพิ่นว่า ให้เฮาบ่ได้โทรถามเด้เนาะ
เอาไปใส่ไหมน้อย
งัวยัง จ้ะ นะ อย่างบ่ นี่มันมาลำเดียวเลย ยังมันบ่ เอาเก็บใส่
ทางเดียว
เออยันแต่ไม่งาชัด
แย่แล้วนะ
ชับก็ได้เป็นลูกไพ่แล้วเหรอเนาะ
อืม เบิ่งเอา อาจะถามสิว่า เราไปกินเขาเลย
เอาดูเด้มีเราเห็นเฮ้ ผู้สาวได้หันเนาะผมว่ากับผู้สาวแล้วเห็นยังจ้ะ อันผู้โอนนั่นคือมีลูกได้เนาะเพิ่นผู้อ้วนนั่นก็ยังบ่ได้มีว่ะ ผัวเสือมีค่ะบ่มีลูกว่ะ ลูกเอ้ยมันได้อันนั้นลูกอีสานโอ้ทายผิดแล้วสิคน เราลองเอามืออยู่เอามือมันไพ่ได้เป็น ป๊บ ลืมหาคะแนนได้พี่เอ้ยคนนี้
ได้ชุดอยู่เลย อืม เดี๋ยวลงคุย
ว่า อยากรู้จักเถอะเนาะ
ก็อาจารย์
มันไพ่เป็น
อาจารย์พจน์ละสิเห็นแล้วเนาะจ้ะ อืม
เห็นบะ
เออ เห็นแต่ละหาเบิ่ง เข้าเบิ่งเรียนแล้ว
มีเรา เบิ่งก็นะผมว่าได้ เขาชีเผาขวัญ ใช่อยู่อาทรจวดคน ปุ๊บตีปื้อ อันสีง่ายผัดลูกหัวมันตรง
เป็นดอกอันเนี้ยมันอ้วน
เอาเอาเอาข้าวมาน้ำเสียด้วยหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปเอาเม็ดผักมาหว่านเพื่อเพื่อเพื่อ
สัมมาเสียอย่างเลย
เออนั่นแล้วก็ยังว่าไปสีของเฮานู่น
อาโถยังว่าได้เอาอยู่บุ่ง
ได้มีหมูเสียหยาหกครับ
ไม่ใส่ปะมด ฮะเราว่าอยู่ในบุ่งมี
จะไปเอาของเขา
เดี๋ยวเกิด บ่มี
นี่นี่ก็แม่นเบิดบ่
คำของอาทรบ่มีก็รับบ่ห่วงดอกว่ะป้า
ฮะ เอาเบิดโลดโอ้ยคะแนนเอาเบิดไฮนี่ก็มาเอาเบิดปีโลดนี่ค่ะ เนี่ยก็เอาหนวดมาอีกนะมัน
คำของอาทรบ่มีก็เล่ากับบ่ห่วงดอกว่าป้านะก็เราก็จบอยู่ว่ะ
เออจะยา
อืม โอ้ขุนหมดแดงมันคือตื่นแท้ มันฮ้อน
คุยแต่ไม่มีเราไล่สดเหรอฮะ
คลิปไม่มีคลื่น
คลิป
ยานเบอร์ เยอะเบิ่งผัด เอามาเลยเอานูตัวเลยยาตัวเลยให้หมู <laughs>
เลือกอย่างมิน
เลือกบ่ออกบ่ลูก เลือกออกไหมแค่หมูกับยา
เอาเบิดรุ่นแล้ว
บ่
ใครที่เอามือ คิดว่ามาเอาอย่างแค่หมู
น้อยเอาเสียบดวงนั้นมาดูไป มันไม่ได้หัวมัน ใหญ่ไหวแต่เป็นสาวแล้ว
ฉันจะไปผัว
อืม
ไอ้ครูไหว้ได้น้อยคู่มือ
อืม
ไอ้ตู่คนนั้นเป็นโง่อย่างนี้เนาะ
เอามือเฮ้ยเอามือกินเด้อ อย่าหายไม่ได้แล้วหวานปะโอ้เทวดาเอาเฮ้ยสิ เออมัน
มันเค็มโพดบ้าอย่างไรงามงามเลยคนนี้เลย
เรียนด้วย
โอ้
ปั่น วงผมปั่น อันคมๆอะนะอันสีอะ
ไหน
ที่มันขม
ไป
วงประคม
เออได้ละ
ขมขมอยู่หัวใหญ่ผมเดี๋ยวมันนิ้วใส่แบบ
จากนาทีละ ค่ะมา ทิ้งไว้อยู่คนเดียวเลยเด้อสิบสี่เนี่ย นี่อันนี้เพื่อนสิเอาหัวมันไปสกัดเห็ดยานะคะนี่ เอาไปแล้วก็ล้างบ่เฮ้ยบ่พี่ นี่หัว หัวหญ้าเขียวหมู ค่ะนี่ แล้วก็มีอันผู้ใดถามหาว่า ผักเสียนผีเด้อค่ะเด้อมันมีแล้วเด้อผู้ใดสิเอาไปสกัดยานะ ค่ะมีอยู่ ฮะลกออกทิมเบิดแล้วบ่ ผักเสียนผีนะมีแล้วนะคะยามฝนมันสิหลายนะ ค่ะ อันนู้นสิเป็นอ้อยดำของแม่ นงยาวเอาให้นะคะ อันยูโซนทางนี้สิเป็นอ้อยขั้นน้ำนะนี่ หลายเลยเดี๋ยวปีหน้าได้กินได้ขายแน่ <laughs> ปีแรกได้นี่ ค่ะ เบิ่งสาวๆขุดนี่ ขุดเลิกๆเคยได้โหมันนะ
คุณบ่เป็นเนาะ
ขุดมาเป็นปะ เอาเลือกเอาลูก ต้องเขย่าอ่ะนะ บางทีหัวมันก็ขึ้นมานำ เห็นปะแม่นไหม เลือกเป็นไหมลูก เอาเลือกเอา นี่ มัน มันสิลามไปแบบนี้นะนี่นี่ ค่ะอันนี้มันมันสิเป็นอัน หัวหัวมันนี่นี่ เอาไปต้มเห็ดยา เอาไปแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ต้มแบบนี้เลยแหละเนาะโอ้ย สิเก่งกว่าหมอแล้วบัดนี้ <laughs> เอาลูก ถุงมือก็ไม่ได้เอามา อืม เอ้า
เลือกไป
ค่ะ ผมเบิ่งพี่นางเพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่นเฮ็ดเป็นเด้อ มือชำนาญเขาเฮ็ด เขาเซียนแล้วขุดงะงะแล้วก็ขึ้นมาซาวเอานะหัวมันก็สิขึ้นมานำนะคะนะ ค่ะ บ่ได้ตัดคืออัน นั่นออกเนาะ งามมะเขือให้มันขึ้นไหมเมื่อก็เก็บเอามากินน้ำเด้อ แกเบิดบ่ได้มาเบิ่งพุ่นคุณแม่ต้นแต้นเหลืองหมด มะเขือตอแหล เนาะ แม่นบ่มะเขือไข่เต่าบ่พี่
จ้ะ เอาเนาะ
เหลืองหมดอืม
โอ้มื้อนี้พาอยากได้พันบ่อึด
เอามือโลด เอามือใส่อันกล้วยไปซิว ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ให้เบิ่งวิวก่อน มื้อนี้ สิตกหรือบ่ตกลองมาลุ้นกันแมลงนะคะ บรรยากาศบ้านเฮา อันนี้เขาเอิ้นบุงนะนี่เพิ่มแป๊บเดียวหญ้าหกทันทีทันใดเลยนะนี่ค่ะ อันนี้ของเฮามาเอาลงแล้วรุ่นแรก ค่ะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ